นิดนึงนะครับ ไอ้ตรงกลางนี้ก็จะเลื่อนไปเป็นผลนะตรงนี้ เวลาเราทานมังคุดเนี่ย เราจะเห็นตรงก้นมันนะ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่อันนี้มันจะยังดูใหญ่อยู่เพราะว่า ลูกมันยังเล็กนะพอลูก โตเท่าไข่ ไอ้ส่วนนี้มันก็จะดู จะดูเล็กลงเยอะนะ จริงๆมันก็คงมีประมาณ ขนาดประมาณเท่าเดิมเนี่ย ก็คือ นอกจากทานผลได้แล้วเนี่ย ดอกก็ยังสวยนะ ก็เรียกว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางแล้วก็ งามในที่สุดนะฮะ ที่สุดก็ที่ที่สุดของที่สุดก็คือ อ่า